สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JohnGuitarHz นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาบทที่ หนึ่ง ฉากที่ 3 เควสเทพเจ้าดาราใหม่ฉายแสงนะครับ ก็จะมีการ spoil เนื้อเรื่องเนื้อหาสำคัญสำคัญ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรอะไรที่กระชับกระชับนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้รับชมเนื้อหาบทที่ หนึ่ง ฉากที่ 2 สามารถกลับไปรับชมกันก่อนได้นะ เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเอานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม และหากเพื่อนๆต้องการที่จะชมคลิปเนื้อเรื่องแบบเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนหรือใต้คลิปนะครับ คลิปนี้อาจไม่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเสพเนื้อหาเนื้อเรื่องด้วยการเล่นโดยตนเองนะครับ หากพร้อมรับชมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้รับบัตรเชิญไป Jade Chamber นะครับ เราจึงได้ออกตามหาทางไป Jade Chamber โดยการเริ่มจากที่ไปที่สูงๆก่อนนะครับ แต่เราก็ไม่พบทางไป ไพมอนจึงได้มองไปเห็นอาวุธหน้าไม้เข้านะครับ จึงได้เสนอว่าเดี๋ยวจะให้ยิงตัวเราขึ้นไปที่ Jade Chamber นี่มันจะฆ่ากันชัดๆเลยนะครับ ในเมื่อคิดอะไรไม่ออกนะครับ จึงได้ไปดูแถวที่อาวุธหน้าไม้ก่อน และเราก็จะพบทหารของ Liyue หรือ Liyue นะครับ เต็มไปหมดเลย ขออนุญาตอ่านว่า Liyue นะครับ และเข้าใจผิดว่าทหารนั้นมาดักจับตน จึงเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ แต่ Keqing ก็ได้โผล่ออกมาได้ทันเวลา พร้อมกับบอกวิธีการขึ้นไป Jade Chamber ให้กับเรานะครับ และพูดถึงเรื่องสำคัญที่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่มักถูกเลือกให้ขึ้นไปที่ Jade Chamber มักจะนำของฝากเล็กๆน้อยๆไปให้หนิงกวงนะครับ เพื่อแลกกับผลประโยชน์อันเล็กน้อย ไพมอนจึงตาลุกวาวพร้อมกับเสนอให้เรานำของฝากติดไม้ติดมือไปด้วย หลังจากนั้นนะครับเราจึงได้เดินทางไปหาบูยันนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำทางไปที่ Jade Chamber และพูดรหัสลับนะครับเพื่อขึ้นไปยัง Jade Chamber ซึ่งรหัสลับนะครับที่ไพมอนได้พูดออกไปนั้นไม่ใช่รหัสลับของแขก แต่เป็นรหัสลับของยูเฮง นั่นก็เพราะว่า Keqing ที่เป็นคนบอกรหัสลับให้กับเราเป็นคนของยูเฮงนั่นเองนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปเจอหนิงกวงนะครับ เธอก็จะชวนเราคุย และยังเล่าเรื่องราวของ Jade Chamber ให้เราฟังว่า แต่ก่อนนั้น
방 하 나만한 크 기였 지만
Jade Chamber เป็นเพียงแค่ห้องเล็กๆและค่อยๆพัฒนาต่อจนเป็น
지금은 리월의 다리를 가릴 만 큼 거 대해졌 어.
Jade Chamber ในปัจจุบันทุกวันนี้
언젠 간
นี่คือสิ่งที่หนิงกวงอุทิศให้ทั้งชีวิตที่ผ่านมาลงทุนไปกับมันนะครับ
이 그림자 가 칠 개국을 전부 뒤덮을 거라 믿어.
ซึ่งบนนี้นั้นวิวดีมากนะครับ
너무 많 은 생명이 피를 흘 리며 고통 받았 지.
จะมองเห็นว่าทุกคนทำอะไรอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งมองเห็นเราด้วยนะครับ เราจึงถูกจับตาดูตั้งแต่มาถึงที่นี่แล้ว
결 국 티바트 대 륙은 일곱 명의 승자만이 남았 어.
และหนิงกวงก็จะบอกถึงเหตุผลว่า
그들은 패자의 잔영 위에 나 라와 도시 를 세웠 고
ทำไมถึงซ่อนร่างของอิซูเวียหรือเทพหินเอาไว้นะครับ
일 곱 신의 시대가 시작됐지.
นั่นก็เพื่อจับตาดูการเคลื่อนไหวของศัตรูนั่นเอง ซึ่งศัตรูที่หนิงกวงพูดถึง
넌 어떻 게 생각해?
เราก็จะพอเดาได้ว่าเป็นใคร
여행 자?
แต่ไพมอนนั้นยังเดาไม่ออกนะครับ หลังจากนั้นหนิงกวงก็จะชวนเราเข้าไปในห้องทำงานนะครับ แล้วก็พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ
친구라고 생각 해서
ถามถึงทัศนคติที่มีต่อเซียนและเทพนะครับ
널 초대한 거야.
และ
친구가 놀러 온 건데 당연히 편히 있어야지.
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน แต่ไพมอนนั้นก็ดันเข้าเรื่องเลยนะครับว่าเราเอาของมาให้แล้วขอสิ่งตอบแทนเป็นกระดาษบนบอร์ดอันนั้นได้ไหมนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องเล่าในบทที่ 1 ฉากที่ 2 ตอนท้าย เราจะได้ทราบว่ากระดาษเหล่านั้นถ้าเราเอาไปขายให้กับนักธุรกิจ เราจะได้ราคาสูงหลายโมล่าเลยทีเดียว แต่พอไปดูที่บอร์ดนะครับ จึงได้พบกับขุมทรัพย์สมบัติความลับอย่างหนึ่งนะครับ เรากับไพมอนจึงอยากไปดูในที่เกิดเหตุ พอเราได้ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ จึงพบว่ามีเหล่าฟาทุยนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ กับกองยันซี Guild of Permission หลังจากที่เราจัดการกับฟาทุยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจึงทราบว่าพวกเหล่าฟาทุยกำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับยันเหล่านี้อยู่ ไพมอนจึงเล่าว่ายันเหล่านี้คุ้นๆนะ เหมือนที่ชายให้กับเรามาเลย และเซียนวังวนเมคาเคยเล่าว่ายันนี้นะครับ เทพหินไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เป็นของที่ระลึก แต่สร้างมาเพื่อใช้ในการต่อสู้กับเทพอสูรนะครับ เพื่อเป็นการปลดปล่อยพลังแห่งเทพ ไพมอนกับเราจึงรู้สึกเริ่มไม่ไว้ใจชายนะครับ ถึงจุดนี้เราจึงเริ่มคิดแล้วว่าศัตรูดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นชายก็ได้ จากนั้นเราจึงได้เดินทางไปพบกับจองหลีนะครับ ที่เราได้นัดกันไว้ จองหลีจะพาเราหาของชิ้นสุดท้ายนะครับ ในพิธีส่งเซียน นั่นก็คือดอกเกรสลิลลี่ ซึ่งเป็นดอกที่ต้องขึ้นและตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้น และเราต้องร้องเพลงก่อนเก็บดอกนี้ด้วยนะครับ และเราจะนำดอกเนี้ยไปวางไว้บนกระถาง Everlasting Incense นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งเราก็ตามหาจนพบดอก Glaze Lily ดอกนี้และร้องเพลงก่อนเก็บ แต่ว่านะครับ ดอกที่เราเจอดันเป็น Monster Whopper Flower หลังจากที่เราจัดการกับ monster ตัวนี้นะครับการอยู่ก็ผ่านมาพอดีนะครับ
혹 시 유리백 합을 찾 고 계시 나요?
จึงทักทายกัน
안에 피가 섞인
เราจึงทราบว่าการอยู่นั้นเป็นเซียนลูกครึ่งเกเรนนะครับ
성 인의 혈 통이거든요. 마 신 전 쟁 에 서 제군 리웨 를 위해 싸우기도 했었 죠.
เราถึงไขข้อข้องใจว่าทำไมการอยู่ถึงมีเขาอยู่บนหัวนั่นเอง
그리고 전쟁이 끝난 뒤
และจะทราบอีกว่าการอยู่นั้นลืมบอกวิธีการขึ้นไป Jade Chamber ให้กับเรา เราจึงตามหาวิธีการขึ้นไป
네?
Jade Chamber อยู่นานทีเดียวนะครับ
제 가 말씀 안 드렸나?
เนื่องจากการอยู่ออกมาเดินชมดอกไม้นะครับ และพบดอก Glaze Lily โดยบังเอิญ ก่อนเก็บ
네.
การอยู่ก็ได้ร้องเพลงเรียบร้อยแล้วจึงยกดอก Glaze Lily นั้นให้กับเรานะครับ
내 전통 이라면 잘 알고 있으니 까요. 걱정 마세요. 전 리월 현지
หลังจากนั้นเราจึงได้เดินทางกลับเมือง Liyue นะครับ และพบว่าเกิดความขัดแย้งขึ้นภายใน เนื่องจากว่าเหล่าเซียนนั้นกำลังเดินทางมาที่เมือง และหนิงกวงกลัวว่าจะเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ จึงให้ทหารเข้าควบคุมกลุ่มฟาทุยในเมืองนะครับ เพื่อเป็นกองกำลังของมนุษย์ และเฝ้ารอการมาของเซียนนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดสงครามขึ้นได้ จงหลีจึงขอตัวกลับก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงหัวหน้าฮู้ ซึ่งหัวหน้าฮู้นี้เราน่าจะเดากันได้ว่าน่าจะเป็นฮู้เต่านะครับ ก่อนจากไปนะครับ จงหลีจึงแนะนำให้เราหยุดเจ้าตัวปัญหาชนวนระเบิดซะนะครับ ก่อนที่จะเกิดปัญหามากมายเกิดขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งเจ้าตัวชนวนระเบิดตัวปัญหานี้น่าจะหมายถึงชายนั่นเอง และเหมือนเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าชายจะไปที่ไหน เราจึงไปดักรออยู่ที่ Golden House นะครับ ที่ซ่อนร่างของอิซูเวียนั่นเอง หลังจากที่เรามาที่ Golden House นะครับ เราจะพบกับทหารนอนบาดเจ็บอยู่ และเราก็จะพบร่างมังกรนั่นก็คือร่างของอิซูเวีย ไม่นานชายก็จะโผล่มาพร้อมกับบอกจุดประสงค์ของเขานะครับ ว่าเขาต้องการโนซิสที่อยู่ในร่างของอิซูเวีย แต่เหมือนชายจะยังไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการไปนะครับ และเราก็ขวางทางเขาเอาไว้ ชายจึงออกกลอุบายนะครับ อยากต่อสู้กับเราอ้างว่าเขานั้นชื่นชอบในการต่อสู้ ซึ่งท่าในการต่อสู้ของเขาคือธาตุน้ำและไฟนะครับ ขณะที่เกิดการต่อสู้กันนั้น ชายจึงมีโอกาสได้เข้าใกล้ร่างของอิซูเวีย แล้วก็ขโมยโนซิสไป แต่ไม่พบโนซิสนะครับ ชายจึงคิดว่าเรานั้นมาถึงก่อนและได้เอาโนซิสไปแล้ว จึงโกรธมากและระเบิดพลังขั้นสุดออกมา และเกิดการต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อชายพ่ายแพ้ให้กับเรานะครับ เขาจึงตั้งสติได้ว่าเราจะเอาโนซิสไปทำไมล่ะ และจึงตั้งสันนิษฐานว่า หรือจะมีคนเอาไปก่อนหน้านี้แล้ว หรือไม่มีโนซิสตั้งแต่แรกแล้ว ร่างนี้อาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ ซึ่งถ้าสันนิษฐานนี้เป็นจริงนั่นหมายถึงเทพหินยังไม่ตายนะครับ ชายจึงพิสูจน์ด้วยการปลุกเทพอสูรโบราณขึ้นมาด้วยยัน Sigil of Permission ซึ่งคือเทพกระแสน้ำวนนั่นเอง และตั้งสันนิษฐานว่าถ้าเทพหินยังไม่ตายต้องออกมาปรากฏตัวเพื่อปกป้อง Liyue แน่ๆ เมื่อเราออกมานอก Golden House นะครับ เราจะพบว่าเมือง Liyue นั้นโดนเทพกระแสน้ำวนโจมตีและน้ำกำลังจะท่วมเมือง และเราก็ได้พบกับ Jade Chamber เราจึงขึ้นมาที่ Jade Chamber เพื่อทำการตั้งหลักนะครับ และเราก็จะพบว่าทุกคนนั้นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย ทั้งเหล่าเซียนและก็กลุ่มชีฉิงนะครับ ไพมอนจึงถามว่าทำไมทุกคนถึงมารวมตัวกันที่นี่ล่ะ เมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่ไม่ใช่หรอ คำตอบที่ได้คือเมื่อมันเกิดวิกฤตทุกคนจึงพักยก และไปจัดการศัตรูคนเดียวกันก่อน ซึ่งวิธีการจัดการเทพอสูรน้ำวนนะครับ เจ้าวังวนเมคากล่าวว่า เนื่องจากว่ามีคนซ่อมกุยชองบาลิสต้านะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าหน้าไม้ พวกชิชิงก็ได้ไปศึกษาและบังเอิญนะครับ เซียนที่เป็นคนสร้างหน้าไม้นี้อยู่ที่ Liyue นี้ด้วย เราจึงใช้หน้าไม้นี่แหละบวกกับพลังของเซียนเพื่อสู้กับเทพกระแสน้ำวนนะครับ พอสรุปกันเสร็จหนิงกวงก็ได้ใช้พลังของตนนะครับ ได้สร้างสนามหน้าไม้เพื่อใช้ในการรบบอกเลยว่าอลังการมากนะครับ ไม่ทันไรนะครับ เหล่าฟาทุยก็โผล่ออกมาเพื่อที่จะขัดขวางไม่ให้เราต่อสู้กับเทพกระแสน้ำวน เราจึงต้องเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อจัดการกับพวกฟาทุยกลุ่มนี้ด้วยนะครับ หลังจากฟาทุยหมดไปนะครับ เทพกระแสน้ำวนนั้นได้ทำการโจมตีใส่ป้อมปราการของเรา จนทำให้หน้าไม้นั้นโดนทำลายลง ซึ่งสิ่งที่เราเหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ก็เหลือแค่ป้อมปราการสุดท้าย Jade Chamber วิธีเดียวที่จะจัดการกับเทพกระแสน้ำวนได้ หนิงกวงยอมสละ Jade Chamber นะครับ ที่ตนสร้างมาทั้งชีวิต เป็นอาวุธสุดท้ายในการจัดการกับเทพอสูรตนนี้ นั่นเป็นสาเหตุว่าหลังจากเล่นจบบทที่ 1 ฉากที่ 3 แล้ว เราจะไม่เห็น Jade Chamber อีกแล้วนะครับ หลังจากจบสงครามนะครับ เหล่า Keqing และเหล่าเซียนได้มาพูดคุยปรับความเข้าใจกันใหม่
여기에 계시지
ว่าหากไม่มีเทพหินแล้ว เราจะอยู่กันอย่างไร
리월향이 상상할 수도
หรือเราจะแยกกันอยู่ หรือเราจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
필요가 있.
หรือสามารถอยู่ร่วมกันได้หรือไม่นะครับ
때마침
เนื่องจากจบสงครามนะครับ เราไม่ได้เห็นจงหลีเลยและเราค่อนข้างเป็นห่วง เราจึงไม่รู้ว่าจงหลีนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราจึงไปตามหาในที่ทำงานของเขา
손님을 받지 않아.
ซึ่งคนในที่ทำงานนั้นกล่าวว่าจงหลีไปทำธุระอยู่ที่ธนาคาร ไพมอนกับเราก็ตกใจและเป็นห่วงมากนะ เพราะธนาคารนี้เป็นธนาคารของฟาทุย และเบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้เกิดจากฟาทุย เราจึงตามไปสมทบนะครับเพื่อช่วยเหลือจงหลี
마지막으로 본 건
เมื่อมาถึงนะครับ เราจึงพบกับสิ่งที่ประหลาดใจคือเราพบจงหลีอยู่กับซิกโนล่าและชาย
결국 거래와 계산을
จึงทำให้เราทราบว่าเรื่องทั้งหมดนะครับ
피웠으니
ผู้อยู่เบื้องหลังคือซิกโนล่าและจงหลี
네 스타일.
แต่ไม่รวมถึงเรื่องเทพกระแสน้ำวนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นฝีมือของชาย
네 지인.
종려
ซึ่งชายกับเราก็จะตกอยู่ในที่นั่งคล้ายๆกันครับ ก็คือโดนซิกโนล่าและจงหลี
사실
ปั่นหัวหลอกใช้ไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
시간 낭비하지 마, 타르탈리아. 수다는 내일
ซึ่งทั้งสองนั้น แอบทำสัญญาตกลงกันโดยที่ซิกโนล่าขอโนซิสของจงหลี
끝나고 나면 천천히 떨라고.
เพื่อแลกกับพันธมิตรที่ดีต่อ Liyue จึงทำให้เรารู้ว่านะครับจงหลีนี่แหละคือเทพแห่งหินตัวจริง และเหตุผลที่ปิดบังเรื่องราวทั้งหมดคือจงหลีนั้นอยากจะเกษียณตัวเองครับ อยากจะออกมาใช้ชีวิตแบบอิสระเป็นคนธรรมดา
그냥 주 는 게 아니라 계약 이야.
โดยที่ไม่ต้องมาคอยปกป้อง Liyue
나와 그
และอยากรู้ว่า Liyue ที่ไม่มีเทพหินอย่างตนเองแล้วจะอยู่รอดได้หรือไม่
여왕 간의 일 이야.
เราจึงอ๋อว่าเหตุผลที่ไม่พกเงินและไม่ชินกับการที่ใช้เงินนั้น เพราะตนเองเป็นเทพที่คอยเสกเงินได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาใช้ชีวิตในปัจจุบันมันก็นะอย่างที่เราเห็น ไพมอนจึงถามกลับว่าถ้าเราสู้กับเทพน้ำมนต์ไม่ได้ล่ะ จงหลีจะทำอย่างไร จงหลีก็กล่าวว่าก็จะปรากฏตัวออกมาช่วยนั่นแหละ แต่เราก็ทำได้นี่นะ
직접 나서서
เออ ก็จริงนะครับ เราก็ต่อสู้และชนะออกมาได้
구해주려 했다는 거야.
หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้ไปฟังประกาศของเหล่า Keqing นะครับ
방금 말한 대로
และพวกเขาก็ได้ขอบคุณกับเราที่ช่วยแก้สถานการณ์ให้
계약이지.
จึงถามเราว่าต้องการอะไรให้ตอบแทนไหม
건 당 연한 거야.
ฉากนี้ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ เพราะเราจะได้เห็นตัวเราได้พูดออกมาสักทีนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือช่วยประกาศคนหายให้หน่อย ก็คือเราอยากจะตามหาพี่ชายของเรา ซึ่งเราก็อยากตามหาฝาแฝดของเรานั่นเองนะครับ
그럼 사람 찾는 광고 몇 장만 붙여줘.
หลังจากนั้นเราก็จะไปยืนคุยกับจงหลีนะครับ แล้วก็ถามถึงเหตุผลในเรื่องที่ผ่านๆมา
저 애도
จงหลีก็ได้ถามกับเราว่า
그건 아마 좀 어려울 거야.
หลังจากจบเหตุการณ์นี้เราจะไปไหนต่อ
리월의 바다 와 인 접한 이나즈마는 지금 쇄국 상태
เราก็ได้บอกไปว่าอาจจะเดินทางไปที่อินาซึมะต่อ เขาจึงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอินาซึมะให้เราฟังนะครับ
된 쇄국이야.
ซึ่งเมืองนี้ก็เป็นเมืองของสายฟ้า
이나즈 마의 번 개의 신 바알
แล้วก็มีเทพสายฟ้าคอยปกป้องและดูแลอยู่คือไรเดนนั่นเอง
리월 사람들이 날 아 망제령 이라 부르 는 것처 럼 그녀도 이나즈마에 서 불리는 별 칭이 있어.
และตอนนี้นั้นก็เกิดเรื่อง ยุ่งยากในเมืองของอินาซึมะอยู่คือไรเดนนั้น
그 신의 이름 이
ตามยึด vision ของผู้คน แล้วก็มีคำสั่งปิดประเทศด้วย
그 래, 라이데 는 이 나즈마 막 부의 쇼
แล้วก็บอกว่าให้เราลองหาวิธีเดินทางไปประเทศที่ปิดดูนะครับ ว่าจะมีทางเดินทางไปได้หรือเปล่า
어쩌면
และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงนะครับ
기회 와 인 연이 필요할지 도.
ซึ่งตัวละครใหม่ที่เราได้พบในบทนี้ก็คือ Keqing และเกร็ดน่ารู้ในบทนี้คือจงหลีคือเทพหินนะครับ และอินาซึมะคือเมืองสายฟ้า เป็นสถานที่ถัดไปที่เรากำลังจะไป และเทพสายฟ้านั่นก็คือไรเดนนะครับ แต่เรายังไม่ได้เห็นหน้าตา และการอยู่ตัวละครนี้ก็เป็นลูกครึ่งเซียนนะครับ และ Jade Chamber เราจะไม่มีวันได้พบเจออีกแล้วหลังจากจบบทนี้ และหลังจากนั้นเราก็จะมี dungeon boss รายใหม่ให้เราได้เล่นก็คือ dungeon boss ของ Childe นั่นเองนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดพูดชื่อหรือออกเสียงคำไหนผิด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเมือง Liyue หรือ Liyue เพื่อนๆออกเสียงว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ อย่างไรถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ